โอ้ยจะเป็นหนาวจ่อยๆเดี๋ยวบัดนี้ลมมาฝนตก มาธรรมชาตินี่ใช่ไหมมันแต้มสีสันให้เห็นบ่คนโง่คน บ่มีปัญญามันสิปิดบังปัญญาหมดสิมองในแง่แต่เจ้าของนะเป็นอัตตาเฮ็ดดีปานใด มันก็สิมองไปในแง่ร้ายคันมันมีอคติใจสิเป็นอคติฮะสำคัญใจพระพุทธเจ้าเพิ่นจังว่ามาจะได้ฝึกบ่ได้ฆ่าทิ่มฆ่าทิ่มก็หมายถึงว่าจะสอนนั่นนะเฮ็ดจังไดก็ปล่อยมันทิ่มตัวให้นรกสอนมันพระพุทธเจ้าก็ซอยบ่ได้ดอก ฮะ
แบบนี้ก็บ่มีเมตตาเด้ค่ะหลวงตา
โอ้ยมันจะมีเมตตาจังไดแผ่เมตตาให้ก็บ่รับได้เปรียบซุ่มเนี่ยมันบ่เป็นเมตตาเด้หั่นมันทุกข์ของเขาเมตตาซะบ่พ่อแม่เป็นพรหมของลูกมันบ่เป็นพรหมเลยลางเทื่อก็เอาลูกไปขายกันละแม่ก็ได้ฮะมันเคยเห็นหมาคาบลูกไปทิ่มอยู่บ่แล้วเนี่ยมีแต่คนเนี่ยเอาลูกไปทิ่มคนเฮานี่ก็ยังว่าปุถุชนบ่มีทางสิบ่ทำความชั่วเพิ่นยังว่าปิดนรกบ่ได้พ่อแม่ฮักลูกคือกัน บ่ถึกใจมันก็ค้อนมีดมูดเอาคือกันแล้วลองเบิ่งเถอะบ่แม่นเด้ว่า พรหมวิหารสี่ของแม่ ฮักลูกฮะทุกข์นำลูกมันบ่แม่นพรหมวิหารเด้หั่นเพราะประกอบกับความยึดมั่นถือมั่นเด้พ่อแม่ฮักลูกเนี่ย ลูกตายก็สลบพู้นแหล้วมันบ่เต็มพรหมวิหารสี่มันบ่มีอุเบกขามันขาดบ่สมบูรณ์เข้าใจยัง
ถ้าจะพูดว่ามีคือต้องมีให้ครบใช่ไหมครับ
ใช่มันก็จะมีแต่เมตตากรุณาเนี่ยมุทิตามันไม่มีอุเบกขาไม่มีเพราะฉะนั้นอุเบกขาตัวนี้ตัวเดียวกับสัมโพชฌงค์คนเราไม่มีความเป็นกลางหรอกถ้ายังมีตัวอยู่ถ้ายังมีรักอยู่มันต้องมีชังเป็นธรรมดาความเป็นกลางที่แท้จริงคือไม่มีตัวตนถ้าจะพูดถึงปรมัตถ์เป็นใจที่ประกอบด้วยศีลหมดแหละถ้าใจประกอบไม่ได้ประกอบด้วยศีลไม่มีหิริโอตตัปปะหรือไม่มีทางอย่างมีพวกนี้ทุกวันนี้มันหอบความหน้าด้านหน้าทนเข้านิพพานนะเพราะศีลเนี่ยมันต้องมีความละอายใจมีความเกรงกลัวต่อบาปหลวงตาถึงบอกนะครูบาดล ครูบาหมูก็ตามบวชก่อนหลวงตาก็ตามหลวงตาก็ถือว่าเป็นลูกหลวงตาบอกว่าให้บวชใหม่อยู่เสมอนะบวชใหม่ทุกวันเหมือนหลวงตาเนี่ยก็เป็นพระบวชใหม่ทุกวันไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองเก่าตัวเองใหม่หรอกทุกวันเนี่ยแต่เขาไปหาครูบาอาจารย์หมู่คณะเป็นบวชใหม่ ออกจากวัดนี่ก็เป็นพระใหม่แล้วไปนั่งฉันข้าวคนนู้นไปนั่งอยู่ต่อเณร สบายใจดียิ่งไม่มีใครรู้จักอะดีจะได้ไม่ต้องมาขอตังค์กู
นั่งภาวนาแล้วมันเกิดสภาวะเหมือนกระแสไฟฟ้าทั้งตัว สักพักล็อกไม่หายใจ มืดเหมือนอยู่ในถ้ำ รู้สึกกลัว พยายามรู้หนอ ขยับมือ เหลว มือข้างในขยับแต่ข้างนอกไม่ขยับ สักพักกว่าจะออกได้ ต้องทำยังไงต่อคะ
ก็ลองเข้าไปดูสิมันล็อกยังไงอะอะไรล็อกเราก็อยู่กันนานๆสิปล่อยให้มันล็อกเลยหลวงตาเคยเมื่อ7 ปีที่แล้วมีแม่ชีจากมุกดาหารมากราบตอนนั้นอยู่วัดกุดเวียนด้วยนิสัยหลวงตาก็ชอบนั่งสูบบุหรี่แล้วก็มีพระนั่งอยู่ข้างๆเนี่ยหลวงปู่นั้นก็ประมาณ10 กว่าพรรษามั้งนะหลวงตายังไม่มีพรรษา มันนั่งอยู่ทีนี้จะจุดบุหรี่สูบตั้งแต่6 โมงกว่ามันล็อกแบบนี้จับบุหรี่กับไฟแช็กอยู่อย่างเงี้ยเลยเกือบ6 ทุ่มอ่ะเขาเรียกมันจุดสูบพวกนั้นก็นั่งสมาธินึกว่าหลวงตาพานั่งสมาธิ <laughs> มีมันไม่ใช่ล็อกตรงนี้ไม่เรียกว่าล็อกถ้าล็อกเลยก็ชักเลยแหละอย่างนี้เขาเรียกมันเข้าสู่อุเบกขาธรรมเหมือนกันตัวหนึ่งนะ
แต่ว่าปล่อยเลย
ใช่ปล่อยมันจะกลัวตายใหม่ๆก็จะกลัวไงออกมา พยายามหาวิธีที่จะออกมาส่วนมากมันจะกระชากออกมาเลยเพราะมันตกใจทำใหม่ๆนะคนเราใหม่ๆก็เหมือนกันนะไอ้เพี้ยวแต่นานไปนานไปก็ชินชาไงฮะนี่เขาเรียกชำนาญก็ได้
เขาบอกว่ามันหยุดหายใจเลยกลัว
ก็หยุดหายใจไงงั้นจะเรียกว่า กายระงับกายระงับที่แท้จริงคือลมหายใจนะกายตัวนี้คือลมหายใจนะระงับคำว่ากายละเอียดก็หมายถึงลมนี่แหละละเอียด
ถ้าเกิดมันหายทั้งวันนะครับ
ฮะ
ทำอะไรอยู่ทั้งวันก็ไม่เห็นลมหายใจหาไม่เจอ
มั่วไปหามันทำไมก็ปล่อยมันอยู่อย่างนั้นแหละก็เราก็อยู่กับตัวรู้ไงแล้วใครล่ะว่ามันหายอ่ะทำไมไม่อยู่กับตัวเนี้ย
กลัวจะเป็นวิปลาสครับ
มา เนี่ย เพราะไอ้ตัวเนี้ยหลอกใช่ไหมกลัวอยู่เรื่อยมันจะเป็นยังไงเรารู้ตัวอยู่ มีสติอยู่มีปัญญาอยู่ที่มันเป็นวิปลาสเนี่ยมันเข้าไปเป็นมันไม่มีสติไม่มีปัญญาไปเห็นอะไรก็ไปยึดเอาทำไมคนถึงหลงนิมิตเพราะเวลาเห็นแสงเห็นอะไรมาภาพอะไรมาเนี่ยไปยึดเอาตัวนั้นเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาก็ไปเชื่อนั่นแหละเขาเรียกหลงเห็นมาอะไรจะมาแสดงให้เห็นก็มีสติปัญญารู้อยู่ก็ไม่สนใจมันไงเราไม่ได้ไปเอามาตัวนั้น
หลงด้วยความไปปรุงแต่งต่อใช่ไหมครับ
ใช่พวกนั้นมันเป็นฟังก์ชันมันไม่เหมือนกันหรอกคนเราจะให้เหมือนกันทุกคนได้ยังไงบุญวาสนาแต่เราเอาสติปัญญามากกว่าเอาตัวรู้รู้สึกตัวเนี่ย นี่แหละคือปัญญาสัมปชัญญะเนี่ย รู้เฉยๆนี่แหละ บ้านเขาเอิ้นหูซื่อๆเนี่ย หูแบบบ่คิดได้บ่เนี่ยเศร้าคิดมันก็ซื่อๆอยู่ตัว นั่นก็จะเอิ้นอุเบกขาบ่ฮะ ถ้าคิดอยู่จะเป็นอุเบกขาไหมอะ ฮะ ถ้าไม่รู้เฉยอยู่หลวงตาเนี่ย ครูบาอาจารย์นึกว่าตายอะนะ อาจารย์จ๊อบเนี่ยแหละมาจับแขนหลวงตาเขย่า จับแขนข้างนั้นข้างนี้เขย่าจับตัวเขย่ามาจับเขย่าอย่างแรงเลยจนพลิกอ่ะทำไมหลวงตาถึงรู้อ่ะก็รู้อยู่ไงเขาพูดก็ได้ยินอยู่ เขาทำอะไรเราก็ได้ยินอยู่แต่รู้สึกอยู่เฉยๆฮะนั่นแหละสักแต่ว่าจริงๆถ้าไม่สักแต่ว่าพอเขามาจับมันก็กัดเอาออกเสียเขาจะทำอะไรเราก็รู้อยู่ เธออยู่10 กว่าชั่วโมงอ่ะไม่รู้นะ รู้ แต่ความรู้เนี่ย มันเบาบางมาก แทบบอกว่าเฉยมากเลย เบามาก
คือถ้าอย่างนั้นถ้าจะกล่าวง่ายๆคือโดยสรุปก็คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็คือรู้ไปถึงที่สุดของมัน อย่างเดียวเลย
ใช่ ใช่ อย่าเข้าไปเป็นผู้รู้เด็ดขาดนะ อย่าไปแปลงปรุงแต่งผู้รู้ถ้าปรุงแต่งว่ารู้มันจะเป็นผู้หลงรู้เลย รู้ว่าหลงก็หลงว่ารู้เนี่ยก็ต่างกัน เนี่ยรู้ว่าหลงอยู่รู้ว่าอยู่เห็นอยู่รู้อยู่แต่ไม่ต้องกลัวแค่เรารู้สึกอยู่
ถ้ามีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้รู้ขึ้นมาน่ะนั่นคือหลงบ่คะ
ใช่ ที่จริงรู้แบบอ้าวสมมุติอย่างหลวงตาเนี่ยนะไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องคนอื่นหรอกรู้อยู่ แต่ไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองรู้อะไรเป็นอุเบกขาธรรมตัวนึงลมเนี่ยยิ่งน่าเรียนรู้เยอะแยะมากมายเรื่องของลมหายใจ เอาแบบให้ออกไม่ให้เข้าก็ได้ลมหายใจ
ทำเพื่ออะไรครับ
ไม่รู้เพื่อจะเรียนรู้ในลมนี่แหละ เรียนรู้ทุกแง่ทุกงั้นอานาปานสติ16แต่เราไม่ต้องไปไล่ว่าขั้นนั้นขั้นนี้หรอกเราเพียงรู้รายละเอียดของลมว่าลมแบบนี้ลมแบบนี้แบบนี้มันเยอะแยะมากมายลมละเอียดลมสั้นลมยาวลมไม่เข้าไม่ออก
แล้วก็แค่ปล่อยตามธรรมชาติใช่ไหม
ใช่ มันจะเป็นของมันเองหรอก
ปล่อยตามธรรมชาติ
ใช่ ไม่แทรกแซงมันก็แค่ตามรู้ตามดูมันอยู่แค่นี้
ทำไปเรื่อย
ใช่หลวงตาเนี่ยเมื่อคืนนี้ก็เหมือนกันเนี่ยจะพูดถึงเรื่องลมมันก็จะอยู่แบบเนี้ยมันก็จะมีอะไรไหล ขึ้นมาพยายามจะออกจากจมูก ออกจากเป็นลม นี่หลวงตาก็พยายามจะหาวิธีจะให้มันนอนใช้แบบไหนเราต้องจำได้ที่ว่าใช้ลมตัวไหน เพื่อจะให้มันหลับ เพื่อร่างกายจะได้พักผ่อนถ้าไปอย่างเงี้ยมันจะไม่หลับ ก็จำอารมณ์ที่เวลาเราเอาความรู้สึกมาจับว่าจะทำยังไงให้มันหลับ ก็หาวิธีมันมีเทคนิคอยู่เราต้องรู้ที่ว่ารู้ลมว่าลมแบบนี้นะมันจะทำให้หลับนะเนี่ย โอ้ยมัน โอ้นั่นก็บ้าแล้วนะมาเน่งเคยนอนใช่ไหม
ให้ได้นอนไหค่ะ
เศร้าไห้ละว่าง นะ แต่องค์หลวงตายังร้องไห้อยู่นะ เวลาพูดถึงธรรมพูดถึงครูบาอาจารย์มาน้ำตามันไหล
เรียกว่าเป็นอาการยังไงครับ
ไหต่างไหออก
ฮะ
เรียกว่าเป็นอาการยังไง
เป็นอาการปิติมากกว่าที่อัศจรรย์ในธรรม มันจะตื้นตันมากจะพูดถึงครูบาอาจารย์นะที่ท่านประคบประหงมเราตอนเราเป็น นะ
มันเหมือนกับว่าเป็นปฏิกิริยาของธาตุขันธ์ที่ตอบสนอง
ถึงท่านจะไม่รู้ก็ตาม แต่เวลาท่านดูแลเรานะ ให้กำลังใจเราช่วงนั้นหลวงตาถึงเคารพอาจารย์เรื่องของท่านจะเป็นยังไงไม่สนใจแต่ว่าเราช่วงที่เราเป็นมันทุกข์มาก ครูบาอาจารย์ก็ดูแลเรา อาจารย์เทน ถึงขั้นเรียกพระเรียกเณรมาเต็มวัดเลยนะ เพื่อจะมาดูแลหลวงตาคนเดียว มานั่งเฝ้ากันเนี่ยเล่นนั่งเฝ้าเลยนะ หลวงตาเนี่ย ต้องจัดเวรกันเฝ้าเลยทั้งโยมทั้งพระทั้งเณรนะเพราะไม่รู้จะตายเวลาไหนเพราะมันผอมมากมันกินอะไรไม่ได้เลยบ่ายๆมากเอาเข้าโรงพยาบาลแล้วไปตรวจโรคไปตรวจก็ไม่มีวันนั้นเราเห็นสระน้ำอยู่โรงพยาบาลอ่ะกะจะไปนั่งอยู่ริมน้ำแล้วกระโดดแม่งมันตายเลยนะเพราะเราพูดอะไรไม่ได้คนเราก็จับเราไปอย่างนั้นอย่างนี้อยู่ไงและเอาเราไปหาอาจารย์องค์หนึ่งอ่ะเป็นเกจิดังเลยก็เรียกลูกศิษย์ไล่ออกไปหมดอยู่กับเราสองคนอย่างเงี้ยต่อหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งหาว่าหลวงตาเนี่ยไปฉี่ใส่ข้างทางเงี้ยหลวงตายิ่งไม่ชอบไปฉี่ในส้วมเนาะ
ครับ
ชอบเปิดใส่ตรงไหนก็ใส่หาว่าหลวงตาเนี่ยไปฉี่ใส่เทวดาเห็นแล้วไม่พอใจก็เลยหักขาว่าเราก็แย้งอยู่เหมือนกันนะแต่ไม่พูดโอ้มันมีการมีงานขนาดไม่กลัวบาปกลัวกรรมมาสร้างกรรมหักขาคน คิดได้ยังไงเราก็ยังแย้งอยู่แต่ไม่พูดแล้วหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาใครไปทำส้วมให้อยู่ในป่าฮะจะไม่ขี้ใส่ฮะคนเราก็คิดไปได้ บางทีการปิดบังอ่ะความโง่ความเชื่อเนี่ยเห็นไหมเหมือนกับหลวงตาบอกว่าพวกที่เชื่อพญานาคที่จะทุบส้วม ส้วมอันเดียวเนี่ยขวางทางพญานาคได้แล้วจะไปแค่ส้วมมันยังหลีกไม่เป็นแล้วจะไปเคารพมันทำไมอ่ะจริงไหม ที่จริงหลวงตาไม่ได้ประมาทพญานาคไม่ได้ว่าเขานะคนที่มันเชื่อผิดๆอย่างเงี้ยพญานาคเขาเป็นเทพอย่างเงี้ย อุตส่าห์บูชาเขาทั้งทีขนาดส้วมมันยังหลีกไม่ได้อ่ะ ไปคิดได้ยังไงอ่ะ นี่คือมันบังปัญญา มันบางๆอ่ะเส้นผมบังภูเขา บางทีถ้าเราเชื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไปตรงๆอย่างเงี้ยเป็นสุดตรงอย่างเงี้ยเขาปิดตามันมองแต่ข้างหน้า สติปัญญามันไม่แยบคายมันไม่มองรอบคอบ